สวัสดีครับครูเต้ยครับ วันนี้ที่โรงเรียนวัดศรีโลหะของเราจัดกิจกรรมตลาดนัดศรีโลหะนะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆมาขายของ คือเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆ ฝึกทักษะอาชีพนะ เด็กๆก็จะมาเปิดร้านขายของนะครับ อย่างเช่น แบบนี้ นี่ เป็นร้านของป .หนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วก็พาไปชิมนะ ว่าแต่ละ ระดับชั้นขายอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะไป เรามาดูร้านแรกเป็นของชั้นป .หนึ่ง ทับหนึ่งปไหนครับลูก
วันหนึ่งครับหนึ่งครับ
ปหนึ่งทับหนึ่งขายอะไร
ขายไส้กรอกค่ะ
ขายเป็น อะไรนะวัฟเฟิลไส้กรอกใช่ไหมเออไหนขอดูหน่อยนะครูขอดูหน่อยนะ ไหนโอ้ เป็นวัฟเฟิลไส้กรอกนะครับ นี่เด็กๆกำลังช่วยกันทำเลย ครูแพรครูแพรขายอะไรครับ
วอฟเฟิลไส้กรอกค่ะ มากินนะมากินสิบบาท
สิบบาท ราคาสิบบาทนะเดี๋ยว ฮะมีมีไส้อะไรบ้างลูก
ไส้ฮอทดอกกับไส้ปูอัดแต่ไส้ปูอัดยังไม่เสร็จค่ะ มีไส้ฮอทดอกเอาไปก่อนไหมคะ
โอเค เดี๋ยวครูจะลองชิมนะ ฮอทดอกวาฟเฟิลไส้กรอกจากปหนึ่งทับหนึ่งเดี๋ยวครูจะชิมว่าอร่อยไหม อืม อืมอร่อย อร่อยมาก อร่อยมากเลย อืม เออบรรยากาศของงานเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นของปไหน อันนี้เป็นร้านของปหกทับสองนะครับ มี ไส้กรอกเฟรนช์ฟรายไส้กรอกแดงนี่ กำลังทอดกันอยู่ เป็นไก่เขย่า มีลูกค้าเยอะเลยนะร้านนี้ แต่ร้านนี้ครูคงไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่า คนต่อคิวเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูร้านของชั้นป สอง บ้างนะ อันนี้เป็นร้านของป สองทับหนึ่ง ซึ่ง ลูกค้าก็เยอะมากๆเลย นี่ อันนี้พ่อค้าของเรา ร้านนี้เป็นปังทอดเนยนะ พ่อค้าตัวน้อยของเรากำลัง เอาขนมปังใส่ไส้แล้วก็เอาไปทอดอยู่ อ่าโอ้โหอันนี้เป็นไส้สตรอเบอรี่นะ ใส่แยมเยอะจนไส้ทะลักนะครับ เป็นคอนเซ็ปต์ของร้านนี้ก็คือ ปังปิ้งไส้เยิ้ม นะ ขนมปังซื้ออะไร
ซื้อขนมปังค่ะ
ขนมชื่อขนมปังแล้วก็ซื้อขนมปังด้วยไหนขอดูหน่อยนะได้ขนมปังอะไรมาลูก
สังขยาค่ะ
เอาออกมาให้ดูเลยได้ป่ะ นี่เป็นขนมปังสังขยานะครับ เอากินให้ดูได้ไหม เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหมเออ จากร้าน ของปสองทับหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นร้านครูเอง นี่ อ่ะตังออมซื้ออะไรมา
ซื้อขนมปัง
มันเป็นปังปิ้งเนยนม เป็นรสอะไรลูกวันนี้
รสสตรอเบอรี่
อันไหนลองชิมให้ดูดิ เป็นไง
อร่อย
<laughs>
ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
เออเยี่ยมเลยนะชอบเลยเนาะ
ตัวละสิบบาทถูกมาก
โอเคมาดูสองทับสองนะ สองทับสองทำอะไรเอ่ย
ครับ
อ๋อ สองทับสองนะครับเป็นแซนด์วิชครับ อันนี้ห้าบาทเองก็คือเป็นแซนด์วิชที่เอาใส่ถ้วย ดูเลยนะ นี่แม่ค้าตัวเล็กของเรา
ตัวเล็กที่สุด
เหรอ ไหนดูดิดูดู น่ากินไหม เป็นขนมปังที่
ใส่ไส้กรอก
อ๋อมีขนมปังมีไส้กรอกแล้วก็ ใส่ซอสลงไปใช่ไหมพี่
ซอสชีส
นี่เอาเอาโชว์ใหม่เอาโชว์ใหม่ มารอซื้ออะไรมารอซื้ออะไร
แซนด์วิชครับครับแซนด์วิช
แซนด์วิชที่พูดเพราะด้วยเพราะว่าแซนด์วิชครับใช่ไหม นี่ครับ บรรยากาศที่เขาทอดขนมปังนะ เป็นแม่ค้าตัวน้อยทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ปอไหนเนี่ย
ปสามหนึ่ง
ปสามทับหนึ่ง ปอไหนอยู่ปอไหนอยู่ปอไหน
ปสามหนึ่ง
ขายอะไรครับ
หูเสียบไม้ค่ะหูเสียบไม้สามลูกห้าบาท
อะไรนะ
เยลลี่ลูกเยลลี่ลูกแก้ว
เป็นเยลลี่ลูกแก้วเป็นเยลลี่เสียบไม้
พี่บอกไป
ปันปัน มารีวิวหน่อย นี่ปันปันได้อะไรมาลูก
เยลลี่ค่ะ
ไหนเอาโชว์หน่อยเอาขึ้นมาโชว์หน่อย อร่อยไหม อันนี้ปอไหนลูกปอไหน
สามค่ะ
สามทับอะไร
สามสอง
อ่ะบอกไปดูปสามทับสองนะครับเขาทำอะไรกัน ทำอะไรกันลูก น่ะโชว์ให้ดูที่ว่ามันคือยังไง อ๋อ เป็นเป็นหมึกเป็นหมึกมาล่าใช่ไหมถ้วยละกี่บาท
ห้า
อ๋อถูกมากเลยราคาถ้วยละห้าบาทขายได้หรือยังวันนี้
ไปแล้ว
อ๋อ ใกล้จะหมดแล้วเหรอ
ใช่
โอ้นี่ไงเขาได้เงินมาเยอะแล้วนะก็คือใกล้จะหมดแล้วเห็นซบเซานึกว่ายังขายไม่ได้ที่แท้ขายหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขายจะหมดแล้วนะครับ
ครูไปซื้อซอสหมดอ่ะ
คืออะไรครูไปซื้อซอส
เออ
ก็คือซื้อซอสหม่าล่ามาเพิ่มเพราะเราขายดีใช่ไหม นี่ไงขั้นตอนการทำหมึกกรุบ ร้านนี้ร้านนี้ร้อนแรงมากเพราะไฟขึ้นบนหัวทุกคนเลย นี่ หัวร้อนกันทุกคน แล้วก็ มีคนต่อคิวเยอะมากนะครับ ปิ้นไม้แล้วก็ไม้นะครับวันนี้ได้อะไรมาบ้าง
ได้มะกรูดแล้วก็น้ำสตรอเบอรี่
อ๋อไหนดูที่หมึกกรุบ ลองกินให้ดูที่มันอร่อยเปล่า
น้ำเผ็ดค่ะลูก
เอามือจ้วงเอาเลยเป็นยังไงมันเป็นรสมาล่าเหรอ
ใช่
แล้วมันเผ็ดปะ
ไม่เผ็ด
หนูชอบอันนี้ใช่ไหม แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้คืออะไร
เย็นชื่นกันมาก
เอออร่อยไหม
นี่โยเกิร์ตอร่อยมากเลยค่ะอร่อยอร่อย
อร่อยไหม กี่บาท
สิบบาท
อันนี้ปอไหนเนี่ยปอไหนปอสี่ทับสองนะครับทำอะไร
ไข่นกกระทาค่ะ
นี่เขาขายไข่นกกระทานะครับ ขายยังไงลูก
สี่ลูกห้าบาท
สี่ลูกห้าบาท นี่นี่ครับเป็นไข่นกกระทาไข่นกกระทาทอดของชั้นป สี่ทับสองใช่ไหมลองชิมให้ดูหน่อยอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม อร่อยมากเลย อันนี้ไข่ร้านหนูเหรอ
ค่ะ
หนูไปซื้อร้านตัวเองใช่ไหม
ใช่
ผู้ขอชิมได้ไหมอันหนึ่ง เออเอา อืม อืมอร่อย ร้อนๆกำลังกินอร่อยอะไรแบบเนี้ยอืมขอบคุณมากบ๊ายบาย มาดูร้านนี้เป็นร้านเป็นน้ำแข็งใสนะครับของป หกทับหนึ่ง นี่ ร้านนี้รู้สึกคนเยอะมากเลยนะ ดู โอ้ มีคนต่อคิวเยอะมากรอที่จะกินน้ำแข็งใสร้านนี้ นี่ครับเรามาดูวิธีการทำน้ำแข็งใสของพี่ป หกกัน เป็นร้านที่ค่อนข้างขายดีเลยนะ ไม่มีเวลาให้สัมภาษณ์เลยสำหรับร้านนี้ กินอะไรกันอยู่
น้ำแข็งใสค่ะ
ไปซื้อของปอไหนมาเนี่ย ของปหกอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
กินให้ดูกินให้ดู เออหวานชื่นใจกี่บาทกี่บาท
สิบบาท
เรามาถึงร้านน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ อันนี้ของปสี่ทับหนึ่ง นะ ขายอะไรลูก
น้ำสมุนไพรค่ะ
เอาขึ้นมาโชว์หน่อย
มีน้ำกระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวยแล้วก็ น้ำมะตูม แล้วก็น้ำ
ขวดเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทค่ะ
โอ้ขายราคาดีด้วยนะครับขวดละห้าบาทเองเราจะได้น้ำสมุนไพร นะนี่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงลูกค้าเอาสัมภาษณ์ลูกค้าก่อนอร่อยไหมน้ำสมุนไพรร้านนี้
อร่อยค่ะ เก๊กฮวยค่ะ หนูเพิ่งซื้อมาใหม่ๆ
หนูได้น้ำอะไร
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
ร้านนี้เป็นร้านข้าวเกรียบ ร้านข้าวเกรียบเขย่านะของปอไหน
ปห้าทับสอง
อ๋อปห้าทับสอง อ่ะนี่
ได้ดูสเต็ป
อ่ะดูสเต็ปนะครับของปห้าทับสอง เอ๊ะน้ำมนต์น้ำมนต์ได้อะไรมา
เป็นขนมข้าวพองปะ
ข้าวเกรียบก็เรียกว่าข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบเหรอ
เออ
ไม่เรียกว่าข้าวพอง
เป็นข้าวเกรียบราดชีสนะครับลองกินดูอร่อยไหม เป็นไง
อร่อย
กูขอกินได้ไหมอันหนึ่ง อืม อืมเป็น ข้าวเกรียบราดชีสนะครับเออ อร่อยมากเลย อันนี้เป็น เป็นร้านยำของปอไหน
ห้าห้าทับหนึ่งค่ะ
อ่าปห้าทับหนึ่งนะครับ เป็นยำลูกชิ้นใช่ไหม
ค่ะยำเอายำลูก ยำไข่ยอ
ขายแก้วเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ สิบบาทสิบบาทสิบบาท
มี คนมารอกินหลายคนอยู่ร้านนี้ อันนี้เป็นร้านปหนึ่งทับสองนะครับเป็นยำมาม่า ขายอะไรลูก
มาม่าเผ็ด
เป็นร้านมาม่าเผ็ดนะครับปหนึ่งทับสอง นี่มาดู อันนี้ต่อคิวซื้ออะไรเนี่ย
มาม่าเผ็ด
เดี๋ยวซื้อแล้วมารีวิวให้ดูด้วยว่าอร่อยไหม
ได้ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านมาม่าเผ็ดนะครับ ลูกค้าสามารถใส่ซอสได้เองนะอะตอม อะตอมไปซื้ออะไรมาลูก
มาม่าเผ็ดค่ะ
มาม่าเผ็ดนี่ใส่ซอสเองจะช่วยไหมเนี่ย แต่ว่าหนูชอบกินเผ็ดอยู่หรอ
ไม่ค่ะ
เอ้าลองชิมให้ดูที่กินได้หรือเปล่าเห็นใส่ซอสมาเยอะ
ไม่เข้าปาก
เป็นไง
เหมือนซอสมะเขือเทศอะครู
อะไรนะ
เหมือนซอสมะเขือเทศ
มันเป็นซอสมะเขือเทศหรอ
เหมือน
เหมือนซอสมะเขือเทศแล้วมันอร่อยไหมเนี่ยอร่อย <laughs> ทำหน้าให้มันอร่อยเลยดิ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่โรงเรียนของเราจัดขึ้นโรงเรียนวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุงนะครับจังหวัดกาญจนบุรีรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเพราะว่าเด็กๆมีความสุข ได้กินอิ่มนะครับแล้วก็คนขายก็สนุกชอบไหมโต๊ะจีนชอบไหม
ชอบ
เออมีแต่คนชอบหนูชอบไหมกิจกรรมแบบนี้
ชอบ
ถ้าจัดถ้าจัดทุกเดือนจัดไหม
จ้าจ้า
เออ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกิจกรรมของเรียนวัดศรีโลหะไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปคุณครูมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังนะ ไปแล้วบ๊ายบาย